สวัสดีทีวีชาวไทย ใครประกอบอาชีพเกษตรกรเป็นหลักและก็มีอาชีพเสริมไปด้วย ได้เฮกันแน่ครับ งานนี้แน่นอนเลยครับ รับเงินถึงสองเด้งกันเลยทีเดียวครับ สามงวดงวดละ ห้าพัน บาทไปเลย สวัสดีครับ ท่านผู้ติดตามครอบครัวทีวีชาวไทยทุกท่านครับ กลับมาพบกับบารมีคนจนกับช่อง YouTube ทีวีชาวไทยนะครับ รายการที่ดีๆที่จะคัดสรรให้พี่น้องบารมีทุกท่านครับ แล้วก็ข่าวสารจากทางรัฐบาล ล่าสุดวันที่ สามสิบ เมษายนนะครับ ทางกระทรวงการคลังและก็กระทรวงเกษตรครับ ก็ได้มีการร่วมมือเห็นพ้องตรงต้องกันนะครับ ในเรื่องของคนที่ประกอบอาชีพเกษตรกร และก็ได้รับความเดือดร้อนจากวิกฤตการณ์โควิดโรคระบาดอันนี้ด้วยนะครับผม ก็คือในตอนแรกนะครับ คนที่ลงทะเบียน ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เนี่ยนะครับ ซึ่งเมื่อมีการตรวจสอบโดยใช้ระบบอะไร เอ ไอ ของกระทรวงการคลังนี่แหละครับ เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเนี่ย มีการแจ้งออกมาว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ เนื่องจากว่าท่านประกอบอาชีพเกษตร ซึ่งไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ที่จะแจกเงิน ห้าพัน บาทให้ สาม เดือนตรงนี้นะครับ มีข่าวดีมาบอกกันนะครับ กรม.ก็ได้มีการอนุมัติให้เกษตรกรแล้วนะครับ ซึ่ง ตรงนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเงินเยียวยา ห้าพัน บาทของกระทรวงการคลังครับ เราไม่ทิ้งกันในส่วนตรงนี้ ก็มีการเปิดให้คนเนี่ยเข้าไปทบทวนสิทธิ์นะครับ จากที่ได้รับการแจ้งออกมาว่าไม่ได้รับสิทธิ์เนื่องจากว่าเป็นเกษตรกร อันนี้ก็คือเด้งที่หนึ่งนะครับผม ใครที่เป็นเกษตรกรนะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นหัวหน้าครอบครัว ใครที่เป็นเกษตรกร แต่ว่าไม่ได้เป็นหัวหน้าครอบครัวที่มีสมุดสีเขียวนะครับ จะได้รับเงิน ห้าพัน บาท จากกระทรวงการคลัง โดยให้ท่านเนี่ยยื่นขอทบทวนสิทธิ์เข้ามา และก็จะมีการพิจารณาเงิน ห้าพัน บาทนี้ให้ท่านได้เลยนะครับ เด้งที่สองนะครับ ก็คือเกษตรกรจำนวน สิบ ล้านคน ซึ่งเป็นหัวหน้าครอบครัวครับ ซึ่งมีอยู่ในสมุดเล่มสีเขียวเนี่ยนะครับ ที่แจ้งเอาไว้ว่าท่านเป็นหัวหน้าครอบครัว ในตอนแรกเนี่ยนะครับ ครอบครัวเมื่อแจ้งไปคนในครอบครัวทั้งหมดก็จะเป็นอาชีพเกษตรกรทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับระบบที่ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนั้น ซึ่งตอนนี้นะครับมีการปรับปรุงใหม่แล้วนะฮะว่าให้เฉพาะคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเท่านั้นมารับเงินของเกษตรกรตรงนี้ รับเงินของกระทรวงเกษตรที่ได้ร่วมกับกระทรวงการคลังตรงนี้ ก็เรียกได้ว่าได้เฮกันไปเป็นเด้งที่สองนะครับ ก็คือคุณพ่อคุณแม่คุณลูกคุณเมียอะไรต่างๆที่อยู่ในเนี้ย จะได้รับเงินทั้งหมดเลยทุกคนนะครับ คนละหมื่นห้าหมื่นห้า จำนวนระยะเวลาถึงสามเดือน ส่วนเกษตรกรนะครับ ก็จะต้องตรวจสอบว่าท่านเนี่ยขึ้นทะเบียนได้สมุดเล่มเขียวอะไรเรียบร้อยหรือเปล่า ให้ไปติดต่อที่เกษตรอำเภอ หรือว่าตรวจสอบผ่านทางเว็บไซต์ก็ได้นะครับ หรือว่าติดต่อที่ธนาคารธกสก็ได้ ว่าเราเนี่ยมาสมุดเล่มเขียวแล้วแล้วเราเนี่ยจะเป็นชื่อเราหรือเปล่าเราจะได้รับเงินตรงส่วนนี้หรือเปล่านะครับก็ขอให้ตรวจเช็คตรวจสอบกันให้ดีให้ถ้าตรวจสอบเสร็จภายในวันที่สิบห้านะครับก็เหลือระยะเวลาอีกเพียงแค่สองสัปดาห์นะครับผมตรวจสอบตัวเองให้พร้อมให้ดีก่อนวันที่สิบห้านี้นะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ถ้าบารมีมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดขาดตกบกพร่องไปขอกราบประทานอภัยทุกท่านเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับถ้าหากว่าใครอยากจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้อยากจะคอมเมนต์พูดคุยกันก็เชิญได้ตามสบายด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวบารมีคนจนจะเข้ามาอ่านทุกข้อความนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงก่อนขอจบข่าวสารนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้และส่วนลำดับถัดไปขอเชิญรับฟังรับชมข่าวสารที่เกี่ยวข้องกันก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยมาเจอกันในท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะฮะพี่น้องบารมี สวัสดีครับบารมีคนจนนะครับมาพร้อมกับสาระความรู้ดีๆเพื่อพี่ป้าบารมีทุกท่านครับ ในช่วงเช้าวันนี้ครับก็มากันกับสายฝนที่โปรยปลาย ในช่วงนี้ครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนั้นทั่วประเทศเลย ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมในช่วงนี้ครับพี่น้องก็มีพายุฤดูร้อนเข้ามาครับในประเทศไทยของเราทำให้ส่งผลกระทบในหลายจังหวัด วันนี้ครับเราก็มาติดตามกันเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศของเราครับ กับคำถามครับที่พี่น้องสงสัยกันมาอย่างเยอะมากเลย วันนี้ครับก็ได้มีการรวบรวมคำถามครับจากกรมส่งเสริมการเกษตรครับ ซึ่งก็มาบอกต่อให้พี่น้องได้รับทราบกันครับเพื่อที่ว่าจะเป็นประโยชน์ครับผม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรับเงินเยียวยาหรือว่าการขึ้นทะเบียนเกษตรกรรายใหม่หรือว่าแปลงใหม่นะครับหรือว่าพี่น้องเกษตรกรครับที่มีทะเบียนเกษตรกรแล้วจะมีการปรับปรุงแปลงเกษตรกรกันยังไงวันนี้ก็มีคำตอบให้พี่น้องได้รับทราบรับฟังกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นคำถามที่ถือว่าเป็นคำถามยอดฮิตเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศครับก็จะต้องขอขอบพระคุณกรมส่งเสริมการเกษตรครับที่ให้ข้อมูลดีๆกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศของเรานะครับผม คำถามแรกครับพี่น้อง เราสามารถที่จะตรวจสอบสิทธิ์ในการเป็นเกษตรกรหรือว่าเราเป็นสมาชิกครัวเรือนเกษตรกรได้ที่ไหน คำตอบครับก็คือพ่อแม่พี่น้องต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ ที่มีชื่อว่า เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช เอส เอ อาร์ เอ็ม อี อาร์ ดอท ดี โอ เอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ ก็สำหรับในการพิมพ์ชื่อเว็บไซต์นี้นะครับถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องทำไม่เป็นขอให้ญาติหรือว่าลูกหลานของท่านพิมพ์ชื่อให้ท่านนะครับ เดี๋ยวก็จะใส่ลิงก์นะครับในคำอธิบายได้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้แล้วกันรวมถึงโพสต์แรกด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ให้พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศนะครับได้กดเข้าไปแล้วก็ไปตรวจสอบสถานะกันได้ ในการเป็นเกษตรกรนะครับ ก็สำหรับในกรณีที่มีการตรวจสอบแล้วไม่พบข้อมูลนะครับผมนั่นแสดงว่าพี่น้องเกษตรกรไม่ได้ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ ก็ให้ <coughs> ขออภัยครับให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยตรวจสอบรายงานที่เกี่ยวข้องตัวอย่างเช่นกรมประมงปศุสัตว์หรือว่าการยางหรือว่ากยทนะครับ ถ้าเป็นด้านพืชครับก็ต้องกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ คำถามต่อไปครับสำหรับรหัสทะเบียนเกษตรกรนะครับพี่น้องก็สามารถที่จะดูได้ที่สมุดทะเบียนเกษตรกรนะครับ สำหรับในกรณีที่ไม่ทราบหรือว่าไม่มีสมุดเล่มเขียว ก็ให้พี่น้องเนี่ย แจ้งเลขบัตรประชาชนนะครับมาที่ inbox Facebook Digital ดี โอ เอ อี นะครับก็พิมพ์ไปเลยเป็นภาษาอังกฤษครับ D I G I T A L นะครับแล้วก็ ดี โอ เอ อี ครับ ซึ่งแอดมินก็จะมีการตรวจสอบเลขทะเบียนเกษตรกรให้นะครับผม สำหรับในช่วงนี้ครับก็อาจจะมีความล่าช้าเพราะว่ามีพี่น้องเกษตรกรนั้น ซึ่งก็ได้มีการตรวจสอบกันเข้าไปเยอะมากๆเลย คำถามต่อไปครับพี่น้องครับก็เป็นคำถามที่ถามกันมาเยอะพอสมควรนะครับสำหรับพี่น้องที่มีความประสงค์ที่จะขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกรรายใหม่หรือว่ารายเดิมนะครับแต่ต้องการเพิ่ม แปลงใหม่นะครับก็ให้พี่น้องเกษตรกรนั้นไปที่สำนักงานเกษตรอำเภอครับที่ตั้งแปลงปลูกพร้อมทั้งนะครับผมเตรียมเอกสารบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงไปด้วยนะครับพร้อมกับหลักฐานซึ่งก็แสดงสิทธิ์ของการถือครองที่ดินตัวจริงนะครับหรือว่าสำเนาที่มีการรับรองสำเนาจากผู้ครอบครองครับไปยื่นด้วยนะฮะ แล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรท่านใดที่ยังไม่ได้ปลูกพืชยังไม่ต้องไปลองเช็คนะครับผมหรือว่าโทรศัพท์ไปที่สำนักงานเกษตรอำเภอก่อนนะครับ ก็อย่าลืมนะฮะในช่วงนี้ฮะถ้าไปติดต่อที่สำนักงานเกษตรอำเภอครับก็เว้นระยะห่างทางสังคมไว้ด้วยนะครับผม เพราะว่าเพื่อเป็นการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับผม คำถามต่อไปครับพี่น้องเป็นคำถามที่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านเข้าใจผิดกัน สำหรับกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับก็จะมีหน้าที่ดูแลด้านพืชเท่านั้นนะครับถ้ามี ถ้าท่านต้องการไปติดต่อด้านปศุสัตว์นะครับท่านจะต้องไปติดต่อที่กรมปศุสัตว์นะครับผม ก็ในส่วนของกรมประมงนะครับก็จะต้องไปติดต่อที่กรมประมงครับ และในส่วนยางก็ต้องไปติดต่อที่การยางแห่งประเทศไทยหรือว่าสกยเดิมนะครับ สำหรับอ้อยเนี่ยพี่น้องจะต้องไปติดต่อที่สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลครับ รวมถึงในช่วงนี้ครับพี่น้องก็ชอบเข้าใจผิดว่าถ้ามีการลงแอปฟาร์มบุ๊กแล้วจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทอันนี้ไม่ใช่นะครับเพราะว่าแอปฟาร์มบุ๊กเนี่ยเหมาะสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่มีการขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล้วเท่านั้นครับ สำหรับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนี้นะครับก็จะต้องรอข่าวอย่างเป็นทางการกันอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับผลการประชุมคณะรัฐมนตรีในอาทิตย์หน้านี้นะฮะถ้ามีข้อมูลครับก็ไม่ควรพลาด แล้วก็จะมาแจ้งให้พี่น้องได้รับทราบกันทั่วประเทศครับ รอฟังข่าวก่อนนะครับผม ก็ขอเน้นย้ำนะครับว่าแอป ฟาร์มบุ๊ก เนี่ยเหมาะสำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรแล้วเท่านั้นนะครับ ถึงจะใช้ระบบนี้ได้เพราะว่าเราต้องใช้เลขทะเบียนเกษตรกรในการเข้าสู่ระบบครับ และก็สำหรับในกรณีที่มีเลขทะเบียนเกษตรกรแต่ไม่สามารถเข้าสู่แอป ฟาร์มบุ๊ก ได้ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าสิทธิ์การเป็นเกษตรกรถูกยกเลิกไปแล้วนะครับนั่นก็เพราะว่า เกษตรกรเนี่ยไม่ได้มีการปรับปรุงเกินกว่าสามปีครับ ก็ให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยและเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอเนี่ย เพื่อเป็นการปรับปรุงข้อมูลกันอีกครั้งนะครับ คำถามต่อไปครับสำหรับคนที่เข้าแอป ฟาร์มบุ๊ก ได้แล้ว แต่ว่าไม่เห็นว่าแปลงของตัวเองนั่นก็แสดงว่าไม่ได้มีการปรับปรุงแปลงในปีที่ผ่านมาครับสำหรับกรณีนี้นะครับก็คือปีหกสองนะครับก็ให้ไปติดต่อที่สำนักงานเกษตรอำเภอครับเพื่อเป็นการปรับลงทะเบียนกันอีกครั้งหนึ่ง คำถามต่อไปนะครับสำหรับการยกเลิกการเป็นสมาชิกครัวเรือนเกษตรกรครับ ก็ให้หัวหน้าครัวเรือนนะครับ ที่ว่าสมาชิกให้ไปแจ้งที่สำนักงานเกษตรอำเภอนะครับหรือหัวหน้าครัวเรือนครับก็สามารถที่จะเป็นผู้ดำเนินการยกเลิกผ่านแอปที่มีชื่อว่า ฟาร์มบุ๊ก ได้เลยนะครับ แล้วก็คำถามต่อไปครับสำหรับคนที่มีสถานะเป็นหัวหน้าครัวเรือนครับแต่ว่าต้องการที่จะยกเลิกสิทธิ์การเป็นเกษตรกรก็ให้ไปติดต่อที่สำนักงานเกษตรอำเภอครับ ไม่สามารถยกเลิกผ่านแอป ฟาร์มบุ๊ก ได้นะครับผม และก็สำหรับในกรณีที่มีการยกเลิกการเป็นสมาชิกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อยากกลับมาเข้าใหม่ก็ให้ไปติดต่อที่ สำนักงานเกษตรอำเภอนะครับที่มีการขึ้นทะเบียนเอาไว้ เพราะว่าต้องมีความจำเป็นต้องใช้เอกสารในการประกอบครับ จึงทำให้ไม่สามารถที่จะมีการเพิ่มผ่านแอป ฟาร์มบุ๊ก ได้นะครับ สำหรับคนที่เป็นเกษตรกรแล้วนะครับจะได้รับเงินเยียวยาหรือไม่นะครับผมในส่วนนี้ครับจะต้องรอฟังนโยบายของกระทรวงการคลังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งก็จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีอาทิตย์หน้านี้นะครับก็รอฟังผลสรุปกันอีกครั้งหนึ่ง และก็สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่มีการถือสมุดนานเกินสามปี รวมถึงไม่เคยไปปรับลงทะเบียนเกษตรกรเลย ก็อาจจะถูกตัดสิทธิ์การเป็นเกษตรกรได้นะครับ ทำให้ไม่สามารถเข้าใช้งานแอป ฟาร์มบุ๊ก ได้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรนั้นไปติดต่อที่สำนักงานเกษตรอำเภอที่มีการขึ้นทะเบียน เพื่อที่ว่าจะเป็นการเปิดการใช้สิทธิ์ การใช้สิทธิ์ผ่านแอป ฟาร์มบุ๊ก กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทั้งหมดนี้นะฮะก็เป็นคำถามยอดฮิต ที่พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศนั้นต่างก็ถามกันเข้ามา แล้วก็วันนี้กรมส่งเสริมการเกษตรนะครับก็ได้มีการตอบคำถามที่ชัดเจนแล้วนะครับ ก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับผมติดตามข่าวสารกันให้ดีครับสำหรับผลการประชุมคณะรัฐมนตรีที่จะมีการสรุปผลในสัปดาห์หน้านี้นะครับ ทางช่องนะครับมันก็ไม่พลาดแน่นอนครับที่จะนำข้อมูลสาระความเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับผม ก็จะเอามาแจ้งให้พี่น้องได้รับทราบกันอย่างแน่นอนครับ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้ครับคงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอดีๆมีประโยชน์ต่อไปครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ อ่ะเป็นอย่างไรกันบ้างครับพี่น้องบารมีคนจนทุกท่านสำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับข่าวเกษตรกรในวันนี้พี่น้องครับถ้าหากว่ามีข่าวสารอะไรอัปเดตใหม่บารมีจะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรกรลงในช่องทีวีชาวไทยนะครับบารมีทีวีชาวไทยนะครับพี่น้องบารมีครับก็วันนี้บารมีคนจนขอหมดเวลาลงก่อนและขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับพี่ป้าบารมี